สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวได้ติดตามน้องพุทโธมาที่วัดหลวงปู่หมุนกับท่านผู้ชม น้องพุทโธมันมาเฮ็ดบุญอยู่วัดเนาะค่ะเนาะมาเฮ็ดบุญให้เจ้าที่เจ้าทาง อยู่ผีอยู่กองสลากกับท่านผู้ชมท่านขุนเนาะค่ะเนาะมาเฮ็ดบุญให้ท่านขุน น้องพุทโธไปบุกกองสลากประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนหกห้า ได้หาแปดตรงๆกับท่านผู้ชม ได้หาแปดตรงๆเนาะค่ะเนาะ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมหกห้านี้ทองมีสามดาวก็เลยมาติดตามน้องพุทโธกับท่านผู้ชม มาติดตามน้องพุทโธ น้องพุทโธได้เลข สามโตสองโตสิเป็นเลขดีเลขตัวใดก็ ไปเบิ่งกับน้องพุทโธพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะเลขสิขาดเคลื่อนบ่หรือสิเลขตัวเก่าหรือเลขตัวใหม่ก็ไปฟังกับน้องพุทโธพร้อมๆกันค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ ก็ไปเบิ่งคลิปน้องพุทโธพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องพุทโธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องพุทโธอัน บอกสู่เบาแอมเราทงกับ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับความเป็นมาเป็นมาจากไหนครับ
ความเป็นมาผมนั่งสมาธิครับ ผมนั่งสมาธิแต่เมื่อคืนแล้วครับ
นั่งสมาธิมื้อคืนนี่บ่ครับ
ครับ
โอ้เป็นจังไดบักล่ะ
ผมนั่งสมาธิแต่เมื่อคืนไปเอาเลขสามตัวอยู่กองสลากครับ
น้องพุทโธนี่บ่นั่งสมาธิไปเอาเลขอยู่กองสลากเลย
ครับ
โอ้ครับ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  จังไดต่อบักล่ะ
วันนี้ ผมก็จะไปเอาเลขอยู่กองสลากครับ ไปกับไอแดงครับ
อืมกุมารทองบักหลาไอแดงนั่นบ่
ครับ
ครับผมครับผม
กะเอาแดงไปเพียน้ำมือครับ
โอ้เอาน้ำแดงไปนำ
ครับ
ครับผม
ไปหัวไก่ผีเต็มเลยครับ
ผีอยู่ไสบักหลา
ผีผีอยู่หมองกองสลากครับ มันเขาไปเอาเด็กที่กองสลากมาได้ครับ
โอ้ครับครับ ผีก็ไปหากองสลากคือกัน
ครับ
หาเลขว่าซั่นซะ
หาเลขครับผีไรญาติครับ
โอ้ผีไร้ญาติผีบ่มีญาติ
ครับ
บักหลาถามสมมุติอู้
บักลาบักลาไปสอบถามครับ
โอ้ครับครับครับ
อันนี้สอบถามเสร็จบักลาพยางของนี่กองสลากคือครับ
โอ้ยางเขาได้กองสลากเลยครับผม
ครับ ย่างเขาไปหอดแต่เห็นทหารครับย่างมาหาหลายเลยครับ
อืมครับครับ
เพิ่นถามว่าไอ้หนูมาจากไหน
เพิ่นถามน้องพุทโธว่ามาแต่ไสเพิ่นว่าบ่
ครับ
บักหลามาแต่ไสล่ะ
ผมกะผมกะบอกว่ามาเอาเลขครับ
มาเอาเลข <laughs> มาเอาเลขเด้อครับท่านผู้ชมน้องพุทโธบุกกองสลากมาเอาเลขงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับขอคัดในจักหน่อยเนาะ
ตอนที่นี่ คนทหารคนหนึ่งก็จำไอ้แดงได้ครับ
อืม
ทหารคนนั้นก็บอกว่า นั่นนั่นกุมารทองนี่
โอ้ครับครับครับ
ไอ้แดงก็เลยยื่นน้ำแดงให้ขวดหนึ่งครับ
ครับ
เพิ่นก็เลยปล่อยให้เขาไปเลยครับ
อืม แรงติดสินบนเนาะ <laughs> นะครับท่านผู้ชม ยื่นน้ำแดงอีกวันหนึ่ง
ครับ
ครับ
เพิ่นก็เลยปล่อยให้เขาไปหาขันขุนครับ
อืมหัวหน้าใหญ่นั่นบ่ครับบ่
ครับหาหัวหน้าใหญ่ครับ
ครับครับครับจังไดต่อครับ
วันนี้เขาไอ้พ่อท่านขุนนะท่านขุนก็บอกว่า เอ็งมาทำอะไร กับผมกะกะขึ้นด้วยครับ
อืมครับครับครับ
บัดที่นี่ ผมก็บอกว่ามาเอาเลขครับ
<laughs> มาเอาเลขครับบ่โอ้ มาเอาเลขเพิ่นว่าจังไดบักล่ะ
บัดนี้นี่ท่านขุนก็บอกว่า ให้ให้กุมารทองไปแล้วครับ
ให้กุมารทองไปแล้ว
ครับกุมารทองมันได้ไปบอกกับว่าเพราะเพิ่นจะถามครับ
อืมครับครับครับ
แล้วผมก็บอกว่าไปบอกคุณครับ
อืม
แล้วเพิ่นก็บอกว่าจำไม่ได้หรือ
อืมครับครับ
บักลาเคยบอกว่าจำได้
ครับผม
แต่ เพิ่นก็บอกเลขก็เลยครับ
อืม
เลขตัวเก่าอะแหละครับ
อืมเพิ่นก็บอกเลขคือเก่าอยู่
ครับเลขเพิ่นก็บอกเลขตัวเก่า
ตัวใดบักล่ะ
แปดหกสองกับเจ็ดสองครับ
อืมแปดหกสองกับเจ็ดสองเด้อครับท่านผู้ชม อืมจังไดอีกน้องพุทโธ
บัดนี้ผมผมก็แจกน้ำแดงให้เขาทีละคนครับ
โอ้น้องพุทโธเอาน้ำแดงไปน้ำหลายบ่
ครับเอาไปน้ำไหลครับ
อืมแจกน้ำแดงให้ไผล่ะบักล่ะ
แจกน้ำแดงให้ทหารก็ทันขุนครับ
โอ
แจ้กให้เบิดทุกคนที่อยู่ในกองกองสลากนี่ครับ
อืมครับครับที่เพิ่นเฝ้าอยู่หั่นบ่
ครับ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดจังไดต่อบาดเพิ่นว่าจังได
วันนี้มันก็บอกว่า แสบแสบ
<laughs> แซ่บๆโอ้ครับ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 
แสบคุณเบิดทุกคนนะครับ
เป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบ่บักหลาหรือจังได
เป็นเป็นเจ้าที่เจ้าทางครับ
อืมครับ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 
วันที่นี้เพิ่นก็บอกว่าเมื่อเมื่อเฮียนนี้แล้วครับ
อืม
มันค่ำแล้ว
ครับ
แล้วบักลาก็กลับไปบ้านบักลาครับ
ครับ
ครับบักลาก็ถอดออกจากจิตนั่งสมาธิครับ
อืมครับครับครับ
หลังจาก นั่งสมาธิเสร็จบักลากะตื่นเช้ามาบักลากะไปทำบุญวัดครับ
โอ้ไปทำ
วัดหลวงปู่หมุนครับ
อืมวัดหลวงปู่หมุนบ่
ครับ
ครับครับหลวงปู่หมุนวัดเกจิดังตัวครับท่านผู้ชมเนาะ
เกจิดังแดนอีสานครับ
โอ้ครับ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 โอ้แน่นอนเนาะครับหลวงปู่โตเนาะ หลวงปู่หมุนหลวงปู่หมุนครับ บ่าวแอมเราตรงกับได้ไปกราบเพิ่นอยู่ครับท่านผู้ชมเนาะ มื้อเช้านี้บ่าวแอมเราตรงกับไปกับน้องพุทโธอยู่ครับได้ เดินทางไปนำเพิ่นอยู่ ได้ติดตามไปนำเพิ่นหลายคนเนาะครับเนาะ จนมาฮอดบ้านเพิ่นพี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะก็มาตามตัวเลขกับน้องพุทโธเป็นโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมเนาะเป็นโค้งสุดท้ายครับ จังได้อีกน้องพุทโธครับ
กะผมก็มีแค่นี้แหละครับ
อืมนี่แค่นี้เนาะ
ครับ
ไอ้ไอ้แดงมันว่าจังไดอีกอีกที่บอก
มีเรื่องไม่ก็ ไอ้แดงก็ว่าได้มาว่าจังไดแดงก็บอกว่ากลับคนเด้อ
อันบักลาไปทำบุญวัดหลวงปู่หมุนมื้อเช้านี่บักลาได้ เห็นอีหยังบ่แนมเห็นอีหยังบ่
ว่าได้แนมเห็นหยังครับเพราะมันตอนเช้าครับ
โอ้ครับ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 เพราะมันตอนเช้าเนาะ
ครับ
อืมครับ แล้วตัวเลขล่ะน้องพุทโธย้ำอีกแน่ตัวเลข
แปดหกสองเจ็ดสองครับ
อันนี้หัวหน้าใหญ่เพิ่นบอกเองเลยบ่ครับ
เพิ่นบอกเองเลยครับ
อืมครับครับเพิ่นบอกเองเด้อเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ ท่านขุนท่านขุนบอกแปดหกสองแปดหกสอง
แปด
กับ
สองเจ็ดครับ
ฮะ
เจ็ดสองครับ
เจ็ดสองเนาะ ครับผมแปดหกสองกับเจ็ดสอง
ครับครับก็นำก็ได้ครับ
อืมครับครับกับกันไว้เนาะแต่คันถ้าไผมักตรงๆก็ใส่ตรงๆเด้อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าน้องพุทโธเพิ่นก็นั่งสมาธิเมื่อคืนนี่เพิ่นน่ะนั่งสมาธิเมื่อคืนนี่ ได้ตัวเลขมาไปบุกกองสลากกองสลากกินแบ่งรัฐบาล เจอผีหลายครับ เจอผีหลายแห้งน้องพุทโธก็เลยไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หมุนครับ หลวงปู่หมุนไปถวายสังฆทานคนก็หลายเนาะครับเนาะบ่าวแอมเราตรงกระทาจนค่ำล่ะครับท่านผู้ชม ทาจนค่ำล่ะจังได้มาฮอดบ้านน้องพุทโธเนาะครับเนาะบ่าวแอมก็ไปวัดข้าวหนึงแล้วก็กลับออกมา เดินทางมาบ้านน้องพุทโธครับก็กำลังเลยมาทายถ้ำให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่แหละครับผม ส่งสีคำๆครับโค้งสุดท้ายย้ำตัวเลขเจ็ดสองเจ็ดสองนี่แน่นอนครับ เจ็ดสองว่าสัตว์ ราคาเลขสามตัวนี่แปดหกสองแปดหกสองครับท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละครับของน้องพุทโธก็ขอขอบคุณขอบคุณน้องพุทโธหลายๆครับที่ให้ตัวเลขดีๆเบาแอมเราตรงเอาไปฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะ เอาไปบอกชาวบ้าน เอาไปบอกชาวบ้านที่ ลำบากหลายเนาะครับเนาะอยากได้โชคเศรษฐกิจช่วงนี้ก็โอ้ ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพุ่นน่ะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อจะได้ปลดหนี้ปลดสินครับท่านผู้ชม นี่นะครับ
สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ขอบคุณน้องพุทโธหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวกับ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะน้องพุทโธขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็จะเขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะท่านผู้ชม เลขของน้องพุทโธน้องพุทโธ น้องพุทโธไปนั่งสมาธิเอาเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม ไปบุกกองสลากไปกับไอ้แดง น้องพุทโธว่ามันสิเป็นเลขตัวเก่าบอหรือเลขตัวใหม่ น้องพุทโธอยากฮู้ก็เลยไปกับไอ้แดง ไปกับไอ้แดง ไปก็ไปเจอผีร้ายค่ะผีบ่มีญาติน้องพุทโธว่าผีบ่มีญาติมาเอาเลขคือกัน แต่ว่าเขาไปบ่ได้ ทหารที่คุ้มเฝ้าอยู่หันบ่ให้เข้า น้องพุทโธไปกับไอ้แดง ทหารจับไอ้แดงได้ ไอ้แดงเคยเอาน้ำแดงให้ทหาร ทหารก็จำได้ก็เลยให้น้องพุทโธกับไอ้แดงเขาไปหาท่านขุน เขาไปหาท่านขุนอยู่กองสลาก ท่านขุนก็บอกเลขน้องพุทโธมาก็เป็นเลขตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลงค่ะท่านผู้ชม เลขแปดหกสองแปดหกสองเจ็ดสองเจ็ดสองเอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงเฮงรวยรวย สวัสดีค่ะ